แล้วสุกแล้ว
สุกแล้วเออได้
อร่อยไหมพี่สำลินโอ้พี่สำลินชอบเลยค่ะ คุณป้าค่ะ เมื่อคุณป้าส่งปลาหมึกมานะคะ คุณกำภูก็จะส่งเป็นทองคำกลับไปฝาก
ทำอะไรครับลุง
นี่นะ อ่ะนี่ไงมาดูสิเนี่ยมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆแล้ว ก็ขยับกล้องมาเลยลูกนี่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 เห็นเปล่าเห็นเปล่าปลาพ่อแสวงเขาไปหามาเขาก็เอามาเอียบเกียร์หูจักเอียบเกียร์ป่ะ
ไม่รู้ค่ะ
พี่เดียวอ่าเห็นไหมอันนี้ปลาอะไรรู้ป่ะฮะรู้เปล่าปลาหมอโอ้ยหมอเดียวนี่
ว้าว
อืม จ่าแม่ทองนาค
ว้าวว้าว
อืมปลาพ่อแสวง <laughs> แก้วแม่ทองนาคปลาพ่อแสวงหมักเกลือเรียบร้อยอือหือเนื้อปลามันสดๆอ่ะเนาะ
อืม อืม
หวานเดียว
ปลาเข็งปลาเข็งหรือปลาหมอนะคะ
อืม ปลาหมอปลาเข็งเข้านี่แหละน้องอืมมีขี้ปลานิดหน่อยขมๆอำลำ
อืม เป็นยาเป็นยาอะไรที่ขมๆเป็นยานะ
อืม ไม่เอา
ขี้ปลาก็เป็นยานะ
อืมจริง
ข้าวเหนียวไหม
พี่แหลวไว้แล้ว
แล้วง่ายด้วยนี่
โอ้ยบ่ห่วงบ่ห่วงไผเด้อคุณหากินเองเด้อคุณรัชนีเด้อ
คนหิวก็ไปหากินเองแล้ว
อืม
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 ไม่ต้องห่วงกันเนาะ
ปลาช่อนเอาไหมปลาช่อนสุกแล้ว
อืมสุกแล้วเหรอปลาช่อน
อืม
อืม
เดี๋ยวอันนี้จะย่างแหนมแต่ว่าถ่านเพิ่งใส่
อืมมีแหนมด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้แหนมมีลูกโดดเฮาบ่มีลูกโดดป่ะ
เพชรลูกโดดมีป่ะ
แกงขี้เหล็กของคุณยายก็ โอ้กินหมดถ้วยตัวนี่
ไอ้ที่อยู่ในตู้เย็นมันก่อนอ่ะ
ใส่หนังควายแท้ๆคุณหลัก
หนังหนังหมูหรือหนังควายคะ
หนังควาย
อร่อยอร่อย
โอ้
เดี๋ยวไอ้ตู้เย็นวันก่อนนี่นี่นี่
แม่เคี้ยวได้บ่
วันก่อน
มีหิน
เอาเหรอ
แต่กินไอ้ผักขี้เหล็ก
อืม
ลูกโดดครับพี่น้องลูกโดดพริกขี้หนูสวนเราต้นนิดเดียววันก่อนที่คุณรัชนีคุณไปเห็นนะ
อืม
โอ้จัดจ้านนะนี่จัดจ้านเด้นะฮะเดี๋ยวลูกโดดนี่เอามาทำอะไรปั๊บท่านผู้ชมครับนี่นี่อืมลองดูนะครับแหนมเนื้อของเราค่อนข้างชอบแนวนี้ครับได้แหนมไปใส่ตู้เย็นไว้นะฮะอันนี้เนี่ยน่าจะประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะเราใส่ตู้เย็นไว้นะเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะเราจะผึ่งลมไว้สักนิดนิดหนึ่งก่อนเราทานนี่แหละ
ผึ่งทำไมอะคะ
คือไม่ต้องไปผึ่งอะไรมากมายแค่เปิดแล้วก็วางใบตองอย่างเงี้ย แหนมเขาจะมีแห้งขึ้นนิดนึงอ่ะผมจะให้ดูเนื้อแหนมเพราะฉะนั้น โอ้โหดูนะฮะดูนะครับ ดูนะครับ ให้ดูเนื้อแหนมนะฮะ นี่ครับ ดูเนื้อแหนมฮะ นี่ อย่างเงี้ยครับอันนี้แหนมเนื้อ อ่า ลูกโดดสิครับพี่น้องครับลูกโดดครับ พี่ครับ ขั้นไผ่บอถนัดสดก็เอาไปปิ้งเด้อครับไปปิ้งไปย่าง เออบนเตาถ่านครับ อันนี้กินมาแต่เล็กแต่น้อยก็ หมัก อือหือ มันกำลังได้เลยนะ กำลังได้เลยนะ กำลังได้เลยนะครับ อืม ขอข้าวเหนียวสักหน่อย นี่ อืม กำลังย่างอะไรอ่ะ
แหนมหมูจ้ะ
อ๋อย่างแหนมหมูเฮ้ยเดี๋ยวต้องเอามาชิมหน่อย แหนมหมูที่ ย่างแล้วนะครับ หอมอ่ะคุณรัชนีหอมหอม อืม
อืมกินคาใบตองอย่างนี้เลยนะ
อย่างที่แหละครับ
เออ
อย่าไปให้มันยาก
ธรรมชาติ
อย่าไปให้มันยุ่งหลาย
เดี๋ยวโชว์สิ
อืม
ย่างแล้วเป็นยังไงคะ
อืม นี่ ดูครับ
สีสวยนะ
ย่างแล้วอร่อยฮะ เปรี้ยวกำลังดี อะไร อะไร อะไร
เซ็นให้หน่อย
เซน จะเอาไปเองเหรอ
ไม่ใช่ ลูกค้า แฟนคลับอยากได้
อ๋ออุ้ยขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี อยากได
เอฟ ซีอยาก
้
ได้
ได้หมวกกัมพู เอฟ ซี
แต่ก็อยากได้ลายเซ็นด้วยเหรอภาพใช่ไหม
ครับ
ได้ค่ะ
อ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ยินดียินดีครับ
บอกว่าต้องได้ค่ะ ต้องได้
ต้องได้ด้วย
ลายเซ็นต้องได้
ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
เอาแล้วทำไมไปเซ็นข้างในอย่างนั้นน่ะ
ข้างนอกมันเป็นสีเข้มมันก็
อ๋อไม่เห็น
เออเดี๋ยวนะ ที่จะเซ็นข้างนอกด้วย มันจะมองไม่เห็นนะครับ
เซ็นข้างนอกก็ไม่เห็นใช่ไหม
มันจะมองไม่เห็นเซ็นข้างในแล้วกัน
วิรัตด้วย
เห็นว่าอยากได้จะอยากได้ซีดีเพลงด้วยใช่ไหม
ได้
โอ้เดี๋ยวส่งให้เลยนะครับ
ค่ะ
มีหมวกแล้วก็เสื้อนี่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 เสื้อ กัมพู เอฟ ซี ครับไม่ได้ลงสนามมาสองปี
เหมือนกันค่ะ
ทำไม
โอ้โอ้โอ้อันนี้จะใส่ไซส์อะไรภาพฮะ
โอ้ ใส่เป็นทีม
L ค่ะ
ไซส์ L
L ค่ะ
อันนี้เขาใส่ไซส์ M เว้ย
เออคือผอมกว่าน้องโอ้จะคุยว่าผอมกว่าน้อง
เออ ครับ
อันนี้นะคะ
อืม
น้องสุภาพนะคะคนที่แบบว่าต้อง
อืม เออเออที่โทรศัพท์มาแล้วเจอเขาอ่ะสุภาพค่ะโอนเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้
แหม อ่าคนนี้แหละไม่น่าน่าน่าเป็นมิตรไหมน่าเป็นมิตรไหม
อ้าว อ่า
เป็นมิตรค่ะ
มิตรมากมิจฉาชีพไม่ใช่
ไม่ใช่มิตรภาพ <laughs>
มิตรภาพอ๋อ นะฮะเออเออเออหลายคนอยากจะรู้บางทีอยากจะรู้จักไง
เออเวลาคุยด้วยก็คนนี้แหละนี่ค่ะ
อ่ะให้ให้ดูเขาอีกทีให้ดูเขาอีกที
น้องสุภาพโพย
เป็นวิชา
เอ่อที่เป็น
นอก
เป็นมิจฉาชีพนะไม่ใช่
แฟนโทรศัพท์มาแล้วเจอ
เป็นมิตรนะ
มิจฉาชีพ
เขา
เป็นมิตรนะนะเป็นมิตร
อ่า
เป็นมิตรเป็นมิตร
ครับผม
อ่า
อ่าทีมงานทีมงานเดี๋ยวมีทีมงานอีกคนหนึ่งแอดมินแอดมินหล่อยังหล่อยังลูก
<laughs> รอแล้วไปตัดผมมาแล้ว
เฮ้ยขนาดเพิ่งตื่นยังหล่อเลยเว้ย แอดมินขุนฮะแอดมินขุนธรรมธรท่านขุนธรรมธร
โอ้ โอ้โห สวัสดีครับคนที่ทำน้ำจิ้มแจ่ววันนั้นนั่นเองแต่ว่าผมเปลี่ยนไป
สวัสดีครับสวัสดีครับหน่อยลองพูดหน่อย ค่ะ ครับ
ทำไมผมหล่อขึ้นน่ะ
หล่อตัดผม
ตัดผมครับ
ตัดแล้ว
เพราะว่า จะไปโรงเรียนใช่ไหมลูกจะไปโรงเรียน
อ๋อเนี่ยนะคะ
สุดหล่อสุดหล่อของบ้านสุดหล่อ
เป็นหลานนะคะเอาอีกคนนึงมาเล
อ่านี่หัวหน้าทีมหัวหน้าทีมก็เอาเอาเอา
ยท่านท่านอันนี้คุ้นเคยคุ้นเคย
น้องฟาง
ค่ะ
เออน้องฟาง
จะได้โวยถูกคนนะคะ
สวัสดีครับเอาเอาพูดแบบแอดมินเนี่ย
สวัสดีค่ะ
รับอะไรดีคะ
รับอะไรดีคะสนใจสั่งสินค้าได้เลยนะคะ
อ่าเป็นผู้จัดการกำภู รัชนีด้วยนะครับคนนี้ก็เป็นผู้จัดการเผื่อว่าใครจะติดต่อคิวงานอะไรต่างๆก็ติดต่อน้องฟางก็ขอบคุณที่อุดหนุนกันนะฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆเราขอบคุณคุณป้า
ค่ะ ค่ะ
มาเป็น นี่
โอ้มาเป็นลังเลย
มาเป็นลังเดี๋ยวหาชื่อคุณป้าก่อนนะก็กราบขอบพระคุณมากเลยนะครับ
อ่า
คุณป้าการดาเอ่อส่งมาจากสมุทรสงครามนะครับ
เดี๋ยวนะ พอคุณลังมาปุ๊บเจ้าหมีกับเจ้ามอมมาเลยค่ะ มันยังไงคะป้าส่งอะไรมาคะ
ก็ต้องมีส่วนร่วมเสมอไอ้สองตัวนี้คุณป้าเป็นเจ้าของห้างทองแสงทองสาม ตราช้างคู่นะครับอยู่ที่สมุทรสงครามกราบขอบพระคุณมากๆอุ้ยกราบขอบพระคุณมากๆนะครับก็มีปลาหมึกนะฮะเดี๋ยวย่างกินเลยวันนี้ มีกุ้งแห้งนะครับฝากให้น้องฟางผู้จัดการด้วย แล้วก็มีขนม อันนี้อะไรฮะคุณรัชนีน่าจะเป็นลูกอมมั้งนะแกะแล้วไอ้กล่องของผู้จัดการนี่ไงผู้จัดการนี่ไง
อ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะได้แล้วขอบคุณ
เออ
ฝากผู้
ค่
แต่ว่าเอา
จัดการ
ะ
เอาสลับกันเพราะว่าอันนี้นะแกะแล้วอย่างนี้อ่าอันนี้อ่ะ แล้วก็ขนมนี้เออ อ่ามีคุณรัชนีคุณรัชนีมารับไป
ก็เอาไว้กับพี่กำภูนี่แหละทำกินด้วยกันบ้านเดียวกัน
นี่ นี่ คุณคุณต้องรับด้วย
รับด้วยมือนะคะนี่ค่ะคุณป้าการดา
เออ นี่ พี่เดียวพี่เดียวพี่เดียว พี่เดียวมาพิสูจน์
ความอร่อย
ขนมให้หน่อยมานี่
อร่อยไหม
พี่เดียวเขาเป็นพนักงานพิสูจน์ขนมนี่อ๋อ
หวาน
เป็นไงหวานไหม
เหมือนนมไหม
หวานขมเปรี้ยวมัน
หวานฮะ
หวานอร่อยไหม
มันไหม มันไหมมันไหม
ก็ไม่เหมือนฮะ
มันมีนมไหมคิดว่า เป็นขนมน้ำตาลใช่ไหมเป็นลูกอม
เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะเราก็ไม่เคยกินนะ
คลิกแคนดี้
ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
อ่า
แจกคุณยายทองนาคคุณตาแสวง
เอาละเดี๋ยวเราก็จะมาย่างกันปกติปลาหมึกนี่เขาทอดนะแต่บ้านนี้เขาจะย่างค่ะ
<laughs> นะ ย่าง ย่างเนี่ยดีคุณรัชนี
ดียังไงคะ
มันไม่มีน้ำมันแล้วที่สำคัญคือย่างกินกับข้าวเหนียวเนี่ย
อ๋อ อ
โอ้ยมันืเข้ากันคักว่ะ
ม อืมอ่ะอ่ะย่างงั้นนะ
เออ
โอ้ยสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วเออได้
อร่อยไหมพี่สำลิน
นี่นี่นี่เอานี่ก็ได้นี่
นี่มันต้องกินกับนี้ครับ
ต้องกินกับข้าวข้าวต้มอ๋อกิน
เพราะว่าถ้าถ้าแห้งกว่านี้ขม
โอ้พี่สำลินชอบเลยค่ะคุณป้าค่ะ ถูกแนวพี่สำลินเลยเนี่ย
เนี่ยข้าวเหนียวกับไอเนี่ยเคยกินกันเปล่าครับพี่น้องนี่นี่นี่ ข้าวเหนียวกับปลาหมึกย่างเคยกินบ่ อืม หืม
แต่พี่สำลินกินหน้าเลยอร่อยมาก
ครับ
อ่า ก็ขอบคุณนะคะ คุณป้าการดาคะ เมื่อคุณป้าส่งปลาหมึกมานะคะ คุณกำภูก็จะส่งเป็นทองคำกลับไปฝากขายที่ร้านด้วยนะ <laughs> ฝากขายไหมทองอ่ะมีไหม
อ่ะ มีทองอยู่เส้นหนึ่งเท่าหนวดกุ้งคุณป้าจะเอาไปจำนำ
ช่วงนี้ อ้าว ฝากขายก็ได้
ฝากขายมันอาจจะนานเพราะว่าเส้นมันเล็ก
อ๋อ มันไม่ได้เงินเลย <laughs> ค่ะ
ขอจำนำเลยแล้วกันร้อนเงิน
ขอบคุณในน้ำใจนะที่คุณป้าการดามีให้น้องๆทีมงานทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
กินแจ่วบองข้าวเหนียวแจ่วบอง